อัปเดต patch ใหม่สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังงงว่าอัพเวลตัวละครยังไงนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแล้วก็ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะผมไป Let's go สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บสุ่มเพชร Free Fire หรือว่าสุ่ม ID เกม Free Fire นะครับผมพี่ก็มีเว็บสุ่มมาแนะนำนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะผมเพียงแค่น้องๆสมัครสมาชิกไปนะครับสำหรับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นฉลองเปิดเว็บนะผมแจกโค้ดฟรีทุกอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ยังจะมีโปรโมชั่นพิเศษเติมเงิน 300 บาทขึ้นไปนะครับผมรับแบบคูณ2ไปเลยนะผมเมื่อเราเติม300ก็จะได้รับแบบ600ไปแบบฟรีๆเลยนะครับผม2คูณ2อ่ะแล้วก็เราสามารถนำโค้ดมาเพื่อรับเครดิตฟรีนะครับตามนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นสุ่ม ID เกม Free Fire นะผมมีตั้งแต่ 99 จนถึง 199 นะครับผมสุ่มแบบ random เนาะไม่ว่าจะเป็นปากธงหรือว่าหมอเอฟนะผมมีโคตรเยอะเลยนะผมสำหรับเว็บนี้เนาะส่วนอีกเกมนึงก็เป็นเกมสุ่มเพชรนะครับผมเกมนี้คือแบบพี่ก็เล่นอยู่นะฮะพี่ก็หาเพชรมาทางนี้แหละนะผมไปครั้งแรกนะครับผมมาดูว่าพี่จะได้อะไร เรียบร้อย68เพชรแบบตึงๆต่อมาลองดูนะว่ามันจะได้เพชรหรือว่าจะได้เกลือนะผมมีทั้งเพชรแล้วก็มีทั้งเกลือนะครับผม นี่เป็นไงเกลือมาครั้งต่อมามันจะได้อะไรนะครับผมขอสักแบบ300กว่าดีให้คุ้มครับเรียบร้อยนะครับผม 1,801 เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะได้ไหมนี่เลยนะครับผมตอนนี้เพชรพี่ก็เป็น 56,000 แล้วนะครับผมสำหรับน้องคนไหนที่สนใจเว็บนะเว็บสุ่มนะเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมไปแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยนะผมไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ดีเกมเมอร์นะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมพี่จะมาบอกในส่วนของวิธีการอัพโหลด อัพเวล ตัวละครนะครับผมว่ามันอัพเวลตรงไหนอัพเวลยังไงนะครับผมให้ไปเวล6เวลตันเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟก่อนเลยละกันนะครับผมก็คือเกมนี้เลยนี่สำหรับสกายวิงใช่ปะ โคตรเท่อันนี้ก็คือเป็นท่าของมันเนาะ นี่ มาไล่มาไล่ เป็นสีทองนะครับผมสำหรับ เซตสกายวิง ท่าเปิดตัวนะครับผมเดี๋ยวรอเลยนะผมในส่วนของชุดไอเซตสกายวิงไอท่าเหยี่ยวทองนี่หรือว่าอินซีทองนี่นะผมก็เข้ามาในเซิร์ฟแน่ แล้วก็ อันนี้ก็เพิ่มคู่หูเนาะแล้วแต่น้องๆจะเพิ่มตัวอะไรนะครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ มันก็จะขึ้นได้เลยว่าเราจะเปลี่ยน skill อะไรก็ได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ พี่เขาเปลี่ยนเป็น แบบไปเล่น 4v4 อันนี้ก็คือเซต 4v4 งั้นก็ปาระเบิดไกลแล้วกันนะปาระเบิดไกลก็คือนี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตราเลยนะครับแล้วก็นี้ก็สามารถใส่ 4v4 ได้เลยนะผมเมื่อเราเล่นมันก็จะ เข้าให้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าน้องสังเกตนะครับผมดูดีเคลลี่พี่คือเคลลี่ของพี่อ่ะคือมันเวล6นานแล้วเว้ยมันเวลตันนานแล้วนะครับผมแต่คือตอนนี้มันจะมาอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างก็คือในส่วนของทุกตัวนี้นะครับผมมันจะเวล6ให้อัตโนมัติคือมันจะเวลตันให้แล้วนะครับผมนี่ไอ้พวกนี้คือพี่ไม่ค่อยอัพนะแต่คือมันจะอัพให้อัตโนมัติเมื่ออัพ patch นี้มันก็ดีอยู่นะเราไม่ต้องอัพอยู่ให้เสียเวลานะครับผมคือเราซื้อตัวละครมาก็คือในเวล6เลยนะผมเราแค่แบบนำตัวละครไปเล่นเพื่อจะรับในส่วนของรางวัลแบบนี้นะครับผมก็คือมันจะเปลี่ยนจากอัพเวลอะพวกเนี้ยไปเป็นนำตัวละครตัวนั้นไปเล่นเพื่อจะรับของอันนี้คือต้องตอนนี้คือพี่เล่นได้แค่เวล6ความสนิทแค่6ก็มีอีก2อันอะยังไม่เล่นต้องนำพระก็คือนำตัวละครแบบนี้ไปเล่นเพื่อจะรับความสนิทเรื่อยๆนะครับผมน่าจะถึงเวล10แหละนะครับผม1 6ก็ไอ8หรือว่า10นี่แหละประมาณนั้นแหละประมาณ10อันแหละนะครับผมตอนนี้เลยโอเคครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมส่วนใครที่รอในส่วนของกิจกรรม ชุด เมื่อกี้อะไอ้สกายวิงอะนะครับ